อยากวิงวอนเห็นใจพวกเราบ้าง หาหนทางช่วยเราให้เหมือนเขา ยกตัวอย่างผกค.รัฐยังเอา ช่วยเหลือเขาด้วยทุนอย่างมากมาย อยากถามรัฐสั้นๆถามท่านว่า ผ่านศึกมาต้องตายก่อนใช่ไหม ถึงจะได้คิดว่ามาสนใจ รอเราตายค่อยมาสดุดี ผดุงเกียรติที่เราได้ไปขอ ไม่อยากรออยากได้ในชาตินี้ จากชีวิตขัดสนจนทวี พอได้มีบรรเทาก่อนเราตาย